สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวกับตัวอะแดปเตอร์ไร้สาย ทู in วัน นะครับผมตัวนี้ซึ่งหลายคนเนาะเจอปัญหาที่ใช้งานตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto แบบเสียบสายกับตัวมือถือ Android หรือก็ iOS ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาเป็นตัวที่สองแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าดีจริงครับ กับตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ตามที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในการเชื่อมต่อกับตัวรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่สามารถใช้ตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto แบบเสียบสาย ซึ่งมาแปลงเป็นตัวไร้สาย เราขึ้นรถมาก็ Connect ในการเชื่อมต่อให้เราเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากผมตัวนี้ ซึ่งตัวนี้สามารถทำการเชื่อมต่อด้วยความรวดเร็วจริงครับ เพราะว่าตัวใหม่คือ สิบ วินาทีผมในการเชื่อมต่อถือว่าเร็วจริงครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างพี่ขอแกะเลย ซึ่งพี่ใช้งานกับแบรนด์นี้มาแบรนด์ที่บอกว่าคุณภาพในการใช้งานถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร ซึ่งพี่ชอบมากกับการดีไซน์ของตัวนี้ คือตัวเล็กน้ำหนักเบาไม่ได้เกะกะพื้นที่กับช่องของเรา ถือว่าให้มาดีมากเลยครับ ซึ่งแต่ก่อนเนาะพี่ทำการใช้กับตัวเครื่องเสียงรถยนต์พี่เนี่ยรู้สึกว่ามันใช้แบบเสียบสาย ซึ่งมันลำบากมากนะครับผมเวลาพี่ใช้งานเนี่ยพี่เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ซึ่งดัดแปลงเป็นแบบตัวไร้สายให้เรามา ถือว่าลงตัวมากนะครับ ผมตรงนี้บอกเลยว่า work จริงครับในการใช้งานผมผ่านพอร์ตให้เรามาคือพอร์ต Type A นะครับนี่ Type A นะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างพี่ขอทำการแกะเลยนะครับ มาดูว่าในการเสียบเป็นอย่างไรซึ่งเราก็เสียบกับพอร์ตที่เป็นพอร์ตที่เดี๋ยวผมพอร์ตนี้เลยนี่นี่ช่องนี้ผมช่องนี้ ช่องที่เป็นช่องแบบเสียบกับตัวโทรศัพท์มือถือของเราอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสับพีนะถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ ผมตัวนี้เนาะถือว่าดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานมากเลยครับ เพราะว่าสามารถรองรับในการเชื่อมต่ออ่ะ คือบอกเลยว่าเร็วจริงครับ แปดถึงสิบ วิอย่าคิดดูว่าเร็วขนาดไหนผมตัวนี้เนาะนี่มาดูว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ support ในการส่งสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้ Wi-Fi ห้า ในการ Connect ถือว่าเร็วจริง แล้วก็เป็น Android Auto ที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็รองรับอุปกรณ์เสริมทั้งตัว iPhone หรือว่า iOS ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนี้ พี่ขอชื่นชมเลยนะครับ รู้สึกว่าโอเคมากเลยอ่ะมาดูว่าในการเชื่อมต่อจะเป็นอย่างไร ซึ่งพี่เคยใช้งานมาแล้วผมพี่เลยสั่งซื้อเป็นอันที่สองมานะครับ พี่ก็เสียบเข้าตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้คือช่องนะครับผม พี่ก็ทำการเสียบเข้าเลยผมนี่ครับ พอเราเสียบผมหน้าจอก็จะ connect ครับผมให้หามือถือของเรานะครับ นี่อันนี้คือหน้าจอของตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเล็กจริงนะครับ นี่หน้าจอขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่เห็นไหมว่าว่าขึ้นเป็นตัวนี้แล้ว เราค้นหาตัวบลูทูธตัวนี้นะครับ ผมในการ connect นะ ถือว่าเร็วมากแล้วก็ ยู ไอ ของตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่อันนี้คือหน้าจอของตัวที่เป็นเครื่องเล่นรถยนต์ของเราหรือว่าเครื่องเล่นเสียงนะครับ คือ Honda Toyota Nissan ทุกอย่างที่ใช้งานตัว Apple CarPlay นะครับหรือ Android แบบเสียบสายมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ชีวิตดีขึ้นโคตรเยอะเลยนะครับ นี่ พี่ก็ทำการเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธเลยนะครับ นี่ก็ค้นหาบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแล้วขึ้นแล้วเร็วมาก พี่ก็ค้นหากดคำว่า connect เลยนะครับ พอพี่ connect เสร็จครับผมก็จับคู่เลยนะครับ แล้วก็อนุญาตนะครับผมในการเชื่อมต่อผ่านตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็น Android ก็เชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะครับผมในการเชื่อมต่อบลูทูธนี่ขึ้นแล้ว โคตรเร็วเลยอ่ะ โห ถือว่าเร็วมาก อันนี้พีขอชื่นชมกับการใช้งานนะผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากนะครับ นี่พีก็ใช้งานจริงนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือ work มาก ใครแบบอยากใช้งานอ่ะแบบง่ายๆอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าจบครับ ใช้งานโอเคมากเลยอ่ะ ดูโคตรดีอ่ะโอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ พีชอบอ่ะ คือแบบใครหาแบบตัวนี้อ่ะบอกเลยว่าเจ๋งมาก เชื่อมต่อก็ง่ายนะครับ แล้วก็หน้าจอถือว่าทำออกมาได้สีสัน คือแบบมันมันมันมีความ smooth อะแผนที่ก็ถือว่าทำออกมาดีมาก สามารถรองรับในการโทรเข้าโทรออก แล้วก็สนทนาผ่านตัวนี้ก็รองรับนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับตัวนี้นะครับ นี่พี่รู้สึกว่า work มากเลยนะครับ นี่ผมคือเอาตรงนะคือมันดูดีมากเลยนะครับ นี่เฮ้ยเอาตรงคือน่าใช้งานมากเลยอะอันนี้ก็เปลี่ยนเนาะใช้งานได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมพีก็ทำการเลื่อนให้รู้ผมว่าในการเลื่อนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่บอกเลยว่าสุดมาก โห ดูดีมากเลยอ่ะ นี่ครับผมก็จะมีความ smooth นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับตัวนี้ แผนที่ก็กดง่ายนะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ดของแป้นพิมพ์นะครับ นี่ ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่าดูดีอ่ะในการเชื่อมต่อแบบตัวพอร์ตไร้สายนะครับ ถ้าพีทำการดับรถยนต์นะครับ ผมมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพีขอปิดรถยนต์เลยนะครับ อันนี้พีปิดแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าพีปิดนะครับ พีก็ปิดรถยนต์เลย นี่เห็นไหมว่าอันนี้พีปิดนะครับ ก็ถือว่าพอพีจะเปิดนะครับ พีก็สมมติพีเดินออกมา คือมัน connect เร็วมาก มาดูว่ากี่วินะครับ เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องรถยนต์ นี่ คืออันนี้เครื่องยนต์พียังดับไม่สนิทนะครับ แต่คือว่า connect ได้เร็วมากเลยพี่ขอปิดให้สนิทเลย นี่ครับผม พี่ขอปิดเลยนะครับ นี่นี่พี่ขอปิดเลยปึ๊บ พอพี่ปิดผมพี่ก็จะตัวอย่างพี่จะเดินเดินเข้าไปรถดีกว่าครับผม พี่ขอ พี่ก็จะเดินผมเข้ารถนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่ มาดูว่าความเร็วในการ connect จะเป็นอย่างไรนะครับผมปึ๊บ นี่มาดูนะครับ พี่ก็จะขอเปิดเลยนะครับปึ๊บ นี่มาดูว่าความเร็วในการ connect เป็นอย่างไรนะครับ ผมตัวนี้นะ เนี่ยผมอันนี้พี่เปิดแล้วนะครับ ผมต้องให้ขึ้นหน้าจอก่อนนะครับ มาดูว่าตัวนี้จะใช้เวลากี่วินะครับ ผมเริ่มจับเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ เก้า สิบ โห จริงๆครับ คือประมาณ สิบ วิ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการ Connect นะครับผมกับตัวนี้บอกเลยว่าดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานมากกับอะแดปเตอร์เล็ก แล้วก็ใช้งานได้ดีจริงนะผมในการ Connect นะครับ หรือพี่จะทำการ Connect ผ่านตัวที่เป็น Android ก็ทำการเชื่อมต่อได้เช่นกันนะครับผมตัวนี้เนาะพี่ก็จะขอปิดในการ Connect เลยนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับผมพี่ก็ขอลบอุปกรณ์ผมลบอุปกรณ์ก่อนนี่ พี่ก็ลบผมอุปกรณ์นะครับ ก็จะดับแล้ว พอพี่อยากใช้งานใหม่ พี่ก็ทำการ Connect ผ่านตัว Android เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อผ่านตัว Android ไปที่ Bluetooth นะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างเลยนะครับ จะขึ้นอุปกรณ์นะครับ พี่ก็กดทำการ Connect เลยนะครับ นี่กดแล้วผมชื่ออุปกรณ์ แล้วก็จะรอสักครู่นะครับ ผมตัว Android Auto ก็จะเชื่อมต่อกับตัว Android ของเรา ถือว่าในการ Connect โห โห ถือว่าบอกเลยว่า Connect สำหรับพี่นะ นี่ก็รอประมาณ สิบ วิเช่นกันผมในการ Connect นะ นี่ผมตัว Android Auto ก็จะขึ้นมายังบริเวณตัวหน้าจอของเราในการเชื่อมต่อนะครับ พี่ก็กดคำว่า Android Auto เลยนะครับผม นี่ อันนี้คือการเชื่อมต่อ Android Auto อยู่นะผมถือว่าในการ Connect ถือว่าขึ้นแล้วนะผม เราไม่ต้อง Connect อะไรมากมาย ไม่ต้องกดนะครับ เดี๋ยวก็จะรันเอง นี่บอกเลยว่าสุดมากครับผมตัวนี้นะครับ โห ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยในการ Connect ครั้งนี้กับตัว Android Auto ก็ถือว่า Support ในการใช้งานที่เพียงพอจริงนะครับ นี่พี่ก็ใช้งานจริงๆกับตัว Android Auto ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ บอกเลยว่าดูดีแล้วก็ work มากนะครับผมกับตัวนี้นะครับ นี่ ยู ไอ ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ มีความลื่นไหลนะครับ ก็ใช้งานตัว ยู ไอ มีความ smooth นะครับ สามารถทำการตั้งค่าในการปรับแต่งได้ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วนะครับผมกับตัว ยู ไอ นะครับผมกับตัวนี้ Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งแต่ก่อนเนาะพี่รู้สึกว่าเกะกะมากใช้งานตัวเฮ้ยเสียบสายอ่ะมันยุ่งยากอ่ะพอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้บอกเลยว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้ทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควร ไม่แปลกเลยว่าทำไมพีจึงเลือกใช้กับแบรนด์นี้มาสวยสองแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานได้ดีพอสมควร พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ตามนี้พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับนี้ขอบคุณครับ